สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดเสี่ยนนท์นะคะ
จะเดินไปไหน
วันนี้เลิกงานแล้ว
ไปล้างขาแล้วก็ลื่นห้องน้ำไม่ต้องไปล้างเลย
วันนี้ก็จะพามาฉลองปีใหม่นะคะ ทำงานผ่านไป1 เดือนแล้วค่ะ เพิ่งมีเวลาว่างมาฉลองปีใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินอะไรกัน
นี่ต้องมีค่าตัวนะคะ
ไปชมก่อนค่ะ
ถ้ามันไม่ซื้อเบียร์ให้กินจะไม่เข้าไป
อยู่ในครัวไปดู
ยูทูบเบอร์ครับ
ยังไม่
ยูทูบเบอร์
ไปสับตะไคร้
ไปชมบ้านก่อนก็ได้ค่ะ
ทำอะไรกันนะเฮ้ยเล่นน้ำแล้วพอแล้ว
ว้าว
ล้างขาก็พอแล้วลูกเอ้ย
โอ้ พอทำอะไรอ่ะ
ร่างกายดูร่างขา
ล้างขาเหรอ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ แก๊งป่วนของโรงเรียน
พ่อทำกับข้าวลูก
ป้าบอลเสร็จแล้ว
ไปเล่นกัน
เดี๋ยวไปชมในบ้านกันค่ะ
ทำไมใช้มีเยอะจัง
นี่นางเล่น
บ้านสวนของคุณครูฝนนะคะ
อะไรนะ
ว้าว นี่คือบรรยากาศ
เต็นท์ไม่ใช่เต็นท์อันนี้เบาะนอน
คนบ้านไหนเรียกเต้น
Yes sir
เต้นเต้น
เต้นมีเยอะจัง
นี่
อ้าวมา
ลองไปลองด้วยนี่
มานอนตรงนี้
ว้าว อันนี้คือกระท่อมนะคะ แค่กระท่อมนะคะ
กระท่อมที่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้แค่กระท่อมขนาดนี้นะคะ บ้านจะขนาดไหนค่ะ สวยหรูค่ะ สวยหรู
นี่กันนูเหรอ กันนูเหรอ
เออจะต้องตีเข้ามากินจริงก็ต้องตีนังเลย
นี่นะคะ เมนูของเรา ว้าว มีซอยจุด้วยนะคะ
นี่หลักสีตะลุงไวไป
ไปให้มันแล้วมันหลอดซะนั่นรถไอโบนั่น
มัน นี่ปั่นได้เลี่ยงนี่
จะแกเลี้ยงยายปล่อยแล้ว
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะว่า
ร้านโทรศัพท์
เขากินอะไรกัน เขาทำอะไรกินกันนะคะ
แห้งแล้งมากเลยอ่ะคุณฝน
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
โดนฝนเมื่อคืนไง
ทีเด็ด
โอ้ยไปเปียกแต่น้ำเยอะๆไง แต่ไม่ค่อยได้
มาเรียง
แล้วก็มีปลาทรงเครื่อง
พี่เปียกแกไปไหนวะ
จ้างเชฟมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยลงยูทูบเบอร์เหรอ เดี๋ยวใส่ไหม
อย่าไปลืม
เชฟกระทะเหล็กค่ะ
ได้มากินน้ำโคกก่อน
ช่อง
แกกลัวมืด
ช่องน้องโบอะไรคะ
อ๋อ ชื่อช่องนนท์ค่ะ
อ๋อ ช่องนนท์เหรอคะ
มืดแล้วมองไม่เห็นดิ รัดมันก็ถูกอะมืดแล้วมันก็ม พูดถูกมากเลยนะเนี่ย
ขนาดได้แค่เป๊กเดียวแล้วเนี่ย
มันมืดมันก็มองไม่
ที่ย่อย
อันนี้นะคะ
ดอกจอก
แกยกถ้วยน้ำจิ้มไปแล้ว
ดอกจอก
แบ่ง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 น้ำจิ้ม
ว้าว
อันนี้
ซอยจุนะคะ
คันเทนานี่ครับ อันนี้คันเทนาของเท
รู้แล้ว
คันเทนา
เหนียวนะครับ
ว้าย
โคตรเหนียวเลย
พี่รัก
เดี๋ยวไปทำหลับอยู่
อาจารย์มาเดี๋ยวยายหันให้เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
อะไร
หนูนั่งเป็นผู้หญิงลูก
อยู่เคียงผมหายไปไหน
อืม
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยกินก่อน
ผมอยากกินลาบกับข้าวเหนียว
อย่างหมูอ่ะ
เดี๋ยว
โบจะยืมรถไปรับน้องออมนั่ง
ค่ะ
คุณเธออยู่ข้างเหรอ
มันกดไป
น้ำกระท่อม
บอยซอยให้พี่ฝนเดี๋ยวลวกให้พี่ฝนนี่
เดี๋ยวอันนี้นี่
เออ นี่นี่นี่
วันนั้นไปกินกับ
โบโบซอยให้หน่อยเดี๋ยว
ไอ้นี่เนาะ มีประเด็นกุ้ง
จานละกี่บาทแล้วนี่
นี่นะคะ
เด็กครับ
พี่ว่า เคลียร์ตรงนู้น เออเคลียร์ตรงนู้นแล้วก็เอาครกเอาอะไรมาตั้งตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ทีมงานเนี่ยขึ้นไปนั่งกินข้างบนดีกว่าไหม เออ ไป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 ขึ้นไปนั่งกินข้างบนเด็กเขาเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เด็กเขากิน
เดี๋ยวเด็กมันก็อิ่มแล้ว
ใช่เคลียร์ตรงนู้นเลยเอาครกมาคุณเอ๋ครกมาตำตำ
จ้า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 
ครับ
เสร็จยัง
โอ้กุ้งเดี๋ยวแม่ลวกให้แป๊บนึงเด้อ
เอาหนู หนูกัดแล้วทำไมต้องทิ้งลงล่ะลูก
วางไว้เลยนั่นแหละแล้วก็เคลียร์ตรงนู้นแล้วก็เถิบกันไปนั่งมันได้นั่งครบคนเลยนั่งเลย ถ้าจะทำกินก็ลงมาทำกิน
เรามาดูเชฟของเราค่ะหน้าตาดีขนาดไหน <laughs> ปื้มเปิดหน้าดิ
ไม่เป็นไร
อืม มีสาวยัง
เดี๋ยวติดโควิด
มีสาวยัง โสดบ่ โสดไหม
ดีกว่าท้องอ้าวเมฆสวยไหม
เปลี่ยนเรื่องเก่งอ่ะ
เมฆอะสวยสวยมากเลยเนาะ